เทคนิคถ่ายรูปแม่บ้าน แม่เรานี่แหละกับ Lumix S5 Mark II เพราะอะไร แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปลและวันนี้นะฮะเราอยู่กับกล้อง Panasonic Lumix S5 Mark II ที่เป็นกล้องไฮบริดนะครับถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งและก็วิดีโอนะครับจับคู่กับเลนส์50 นะฮะเป็นระยะ normal ที่ไม่กว้างไปและไม่แคบไปกำลังพอดีสำหรับการถ่ายรูป portrait เลยนะครับผมใบแรกจุดตัด 9 ช่องเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่ามันควรจะวาง compose ยังไงให้มีความสมมาตรและใช้จุดตัด 9 ช่องนี้เพื่อความสวยงามในภาพนางแบบพร้อมแล้วและนี่คือนางแบบไม่ต้องไปปลุกเพราะมันจะเสีย mood ถ่ายแบบมินิมอลทิ้งเฟรมเอาไว้ใส่ข้อความได้อย่าถ่ายติดเหนียงนะแม่ไม่ชอบแบบเนี้ย Candid Mode ที่เผลออย่าไปบังคับแบบเพราะแบบเขาไม่ชอบค่อยแอบถ่ายเอาวาง compose ดีๆเล็งแล้วยิง ข้อดีของการใช้ f ต่ำๆเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ 1.8 มีความละลายสูงทำให้เห็นมิติของภาพมากยิ่งขึ้นหน้าชัดหลังเบลอหน้าเธอใช่หรือเปล่าใช่หน้าเธอป่ะเนี่ย หน้าเธอแหละเพราะบางสิ่งบางอย่างเราไม่อยากเห็นในเฟรมก็เลยละลายมันทิ้งไปแบบเนี้ย ต่อไปเรารู้แล้วว่า f stop มีความละลายสูงใช่ไหมเราต้องรู้จัก foreground และ background เพื่อเพิ่มมิติให้กับภาพความชัดตื้นชัดลึก depth of field นั่นเองแบบนี้เลย ของในบ้านอย่างเช่นขวดน้ำมันเนี่ยก็เป็นลูกเล่นให้กับงานของเราได้นะเอามาเป็น foreground วางไว้อย่างนี้ภาพจะดูฟุ้งฟิ้งขึ้น Shadow เงานั่นเองรู้จักการเล่นกับเงาเพื่อเพิ่มภาพให้มันดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะดูมีศิลปะอะดูแบบมีความแบบติดแบบเนี้ย รักแม่นะครับ เหม็นเปรี้ยวว่ะ
เดี๋ยว